เขินพี่ เย้ ได้นั่งกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว เย้ จุ๊บเลย จุ๊บเลย ว้าย ว้าย มาเขิน เขิน เอา ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ผมเขิน
เขินเด้อ เขิน ยิ้มหน่อย
อ้าว พ่อมาแล้ว
อันนี้หนูเอาไปให้นักดนตรีนะลูก
เวลาเรากอด กอดกัน เขาอยู่ไกลกับญาติแต่เขาสนุก
อาจารย์นักดนตรีมีจักคนจ้ะ
14 เนี่ยแหละ เขาส่งชื่อให้ผม
แม่นบ่จ้ะ รู้แต่ว่ามี 10 กว่าคน
มันจะมีแต่ XL
เจ็ดใส่ประกันใส่ประกันใส่กอดเรา เขาเจ็ดใส่ประกันใส่ประกันใส่อะไรดี เหม็น มีว่าไก่
M ของหนูเหรอ หนูจะเอา M ของหนูเดี๋ยวไม่เอาสิลูก
พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์
เอามาให้
บัตรหน้างาน 190 บาทครับ
อันนี้ของหนู
พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไลฟ์สด
คนไหน
ไปเบิ่งอันนี้ก่อน ไปยัง
เขาโทรหา
ขอโทรหานะ ไปยัง
โทรหาคือบ่รับสาย
นี่ต้องเป็นของพี่แล้วแหละ
ไปซื้อยาอยู่กับทางไหน
อาจารย์นักดนตรีบ้าน
พี่บาสมารับแม่
อะไรนะ เฮ้ย จะลบไปล่ะ หันกล้องมาลบปั๊บ
เปิดพัดลม
อะไรนะ คนตรงไม่อื่น
มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวตบมือ
ตบมือ
โทรศัพท์
ตบมือ
เซอร์ไพรส์ข้างหน้าเวทีค่ะหรือว่ามีดอกว่ามีดอกแนม เดี๋ยวเอาต้มอึ่งให้นางก่อนเดี๋ยว
มาถ่ายดูก่อนค่ะ
พ่อเอกวันนี้ค่ะเอา
สวัสดีครับพี่เหววพี่เหววได้อะไรมาฝากวันนี้
โอ้อันนี้ของบอส
ครับ
โอ้โมแมน เอาออกก่อนอันนี้
แนวกินไหม ของฝากของต้อนอันนี้ของ
บอสให้กินก่อน
เรากำลังกินข้าวอยู่พอดีพอดีเลย
เด้อหาของลูกสาวก่อน พี่ต้มอึ่งเขาน่ะ
แม่สวัสดีครับ
แม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับอยากได้บักขี้เหล็กแกงขี้เหล็กแม่
เดี๋ยวมือหนาก็แม่พูด
มือไหนอีกแล้วแม่แม่บอกว่ามือไหน
ของบอสเสื้อผ้า
เจ็บเจ็บ
แม่
อะไรก่อน
สิเสื้อผ้าเตือบแกะบัดนั้นเดี๋ยวอัน เดี๋ยวปนเห็ดไข่ไปให้ก้อนก็แกงขี้เหล็กก็หมกปลาซิว
สุดยอดเลยครับคุณแม่กับพี่เวลบ่เคยพลาดเลยครับ
มื้อจักสิเฮ็ดหนังกับไปกิน มึงก่อนมึง
มื้อพอกันอยู่สวนรถไฟจตุจักรเนาะมื้อเนาะ
ที่จริงแกงเนาะไม่สดนะครับก่อน โอ้โหว่า
ใส่เสื้อบ้านฮักฟ้าใส่หัวใจอุ้งอิงความบริมือเนี่ยครับ พี่น้องมาหุ่มมาห่อไหลครับโดนๆได้มาบางพี่ สมุทรปราการกรุงเทพครับมาท่อนกันอยู่นี่นะครับมือเลี้ยงครับเราก็มีกลุ่มปิดพร้อมวันที่2ถึงวันที่10นะครับพี่น้องครับ9 มื้อ999 บาทครับ มินี่รับเชิญพี่แมนมณีวันนะครับ
อ๋อมันห่อนคุณวะโอ้ยมึงรับมึงกระทันเหงื่อแตกเลย นอนกิ้งไปบัดโอ้ยเย็นเนาะ
ต้มหมูคือ แล้วก็หมกปลาซิวแกง
ส่งข้อความหาผมสั่นอึ้งได้อึ้ง
เอาเธออยากก็แม่นบักค่ะ
<laughs> ใครพร้อมหมดแล้ว
ใครผีก็ผี เต็มโต๊ะก็ได้
พี่เอกกินข้าวไปกัน
วันนี้บัตร129 บาท
มาแล้วนี่ เห็นมันกดไลค์กดแชร์กันตลอด
นี่คือเรามีเพื่อนนะครับเป็นพรีเมียมนะครับ พรีเมียมนะครับ2,000 เอามากรุงเทพแค่
แม่เห็นยังมาหลายกิน
แต่ว่าอึ้งวันนี้คือสิอิ่มเลย
ฝากพี่น้องกดไลค์มาเด้อครับ 8,198 คนดูครับ
อ้าวสวัสดีครับ ถึงพ่อนนท์อย่างนั้นมา <laughs> น้องอะไรนะลืมชื่อแล้ว น้องซัน
น้องซันมีแฟนคนเดิมอยู่ไหม
สวัสดีครับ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 
หมอนอิงกินเจ้าหมอนอิงกินอะไรนะบอกแม่ดิ
ไหนหมดจุ๋ม
สวยทั้งคู่เลย
ลูกสาวแม่
กินยังค่อยขาวกันวะ
แม่
คูโบต้า โอ้กูต้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้กันสิเฮ็ดอาหารอีสานให้กินมันจังสวย
ครับครับครับ
แต่ว่า
ครับ
เฮ้ยมันมีอยู่ได้เห็ดกระด้างเนี่ยฉันอยากกินแต่มัน
ได้เบิดครับ
เห็ดกระด้างมันแดงผมบ่ได้นอนเฮ็ดกับเขาเบิดมือ ลูกสาวมาย่ำไหนเฮ็ดกับเขาเบิดมือเบิดเว้น
ครับ
เครื่องบิน
ยิ้มปุยปุยเลยครับ มีต้มอึ่งตุนไว้
ปาด วางไว้
มาเลยครับมือแรงครับว่างจากภารกิจแล้วก็อาบน้ำอาบท่ามาเลยครับ ตลาดสมพรบางพลีครับเขาไล่สดกลุ่มปิดมือแรกน้ำ
มื้อนี้มือแรกครับ
เดี๋ยวคุยภาษาอย่างกันก่อน
พี่น้อง
เครื่องปั่นติดแล้ว
เครื่องปั่นติดแล้วพัดลมก็ต้องติด
<laughs>
บ้า
มาแล้ว
ยอกยอกยอกการเป็นคนมือ
อุ้ยเปิดพัดลมมาลูกติดบ้าน
เปิดไว้แล้ว เปิด standby ไว้แล้วเปิดบ้านเราเบรกเกอร์ เสียงดีขึ้นเลย ครับย่า โอ้น้องนุชนึกว่าจะเอินนุช
เรียกว่าถือของกันใส่ได้แล้วเด็กพี่น้องต้องมาให้กำลังใจหลังงานพอดักถือของกับเยี่ยมเรียนอย่างเป็นนาลาเด้อพี่น้องเด้อ เจิมซุมือเลย คือเกิดมาจะเห็นหน้าเลยพอ เขาใกล้ก็บ่ได้ พาเขาออก ฮะ
เอ้ย สวยปะ
ฮัลโหล พ่อลุง ตอนนี้อยู่ไหนนะ
ถึงกับเขินนะแม่บี
ทำไมพระเอกวายฟังพระเอก
กำลังเห็นแม่บีเขินอยู่มื้อนี้แหละ
พระเอก เอ้ย เลียนเสียงพี่แอดดี้
ตบมือไปกินบุญ
เป็นเยอะจังเนี่ย
โอ้ มันเหี่ยเหรอ
มื้ออื่นอยู่จตุจักรเนี่ยเนาะ พ่อนนท์เนาะ
จะมีมา
พี่น้องเพิ่นว่าบางซื่อมันบ่แม่นนะครับ
สวนรถไฟ
สวนรถไฟครับ จตุจักรครับ ใกล้ๆ หมอชิตเหรอครับ
ช้างมันจะหอดเนาะค่ะ
เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าครับ คลิปหน้า
วันนี้เล่นเร็วครับ
คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ